คลอดลูกยังไงเจ็บไหมแล้วก็เตรียมของอะไรบ้างเด็กที่ผ่าคลอดเนี่ยเขาจะมีภูมิต้านทานที่น้อยกว่าเด็กที่คลอดธรรมชาตินะคะแล้วก็ได้มาเจอนมสูตรที่เพิ่มจุลินทรีย์โปรไบโอติกค่ะ อร่อยไหมคะ
ค่ะ
<laughs> ชอบไหมคะ สวัสดีค่ะกอยนะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะดูสิลูก
สวัสดีค่ะ คือน้องเพชรนะคะ
วันนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามนะคะ คิว แอนด์ เอ นะคะที่แม่ๆถามกันเข้ามาหลังไมค์ว่าคลอดลูกยังไงเจ็บไหมแล้วก็เตรียมของอะไรบ้างปัจจุบันเลี้ยงลูกยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์เป็น คิว แอนด์ เอ เป็นข้อๆให้ฟังนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แอบหนีขึ้นมาข้างบนนะคะเพราะว่าสองแสบปวดมากเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไม่ได้ถ่ายกันนะคะโอเคเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ ก็จะบอกว่าลูกคนแรกน้องเพมเนี่ยกอยเตรียมของเยอะมากสิ่งที่ไม่ได้ใช้เลยนะคือเตียงเตียงอันนี้เลยเอาให้ดู เตียงอันนี้เลยคือแบบนอนได้แป๊บเดียวเองเป็นสิ่งแรกที่ซื้อคือคานมันสูงอะค่ะพอเขาแบบเบาะเนี่ยโอเคอาจจะนอนได้สรุปนอนได้ประมาณสามวันแล้วก็นอกนั้นก็นอนคอกคอกนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยเพราะว่าให้เขานอนได้ให้เขาเล่นได้เนาะอยู่ในคอกแต่ก็โตหน่อยขวบหนึ่งก็เริ่มปีนแล้วอันนี้ก็ตอนนี้ก็เอาออกหมดแล้วแล้วก็เสื้อผ้านะคะอยากจะแนะนำแม่ๆเลยว่า newborn เนี่ยไม่ต้องซื้อเยอะแนะนำแบบ หนึ่งถึงสาม สามถึงสี่ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเด็กแรกเกิดอะเขาจะใส่ได้แค่แป๊บเดียวไอ้พวก newborn นะน้องภูมินี่กอยซื้อ newborn มาประมาณสี่ชุดแต่น้องเพปกอยซื้อ newborn มาประมาณห้าสิบกว่าตัวแล้วแบบใส่ได้แค่ประมาณสองอาทิตย์อะแล้วก็ไม่ได้ใส่เลยเพราะตัวเขาจะฟูไวแล้วเขาจะแบบใส่แล้วจะแน่นเขามากอะไรอย่างเงี้ยจดไว้เลยว่าเสื้อผ้า newborn เนี่ยเราไม่ต้องซื้อเยอะ คำถามต่อมากันเลยนะคะเขาถามว่าความรู้สึกตอนผ่าคลอดเป็นยังไงเจ็บไหมก็จะบอกว่าตอนแรกกอยกลัวมากกอยกลัวการคลอดลูกมากๆเพราะว่ามันมาจากตอนกอยเด็กๆตอนประถมอาจารย์ชอบเปิดการผ่าคลอดหรือว่าการคลอดลูกธรรมชาติให้ดูแล้วเลือดเลือดมันจะเยอะๆอะเหมือนกับว่าเขาเปิดให้เราซึ้งรักแม่แต่เราก็รู้สึกว่าเรากลัวการเป็นแม่ไปเลยในตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าผ่าคลอดมันต้องเจ็บแน่เลยจริงๆแล้วที่กอยเลือกที่จะผ่าเนี่ยกอยคิดว่าเออเราไม่รู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็เป็นคนที่กลัวมากๆเลยนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไงรู้ไหมคะมันชิลมากอะทุกคนคือให้คลอดแบบอีกสิบคนยังได้อะแต่มันไม่ได้ไงผ่าคลอดเขาก็จะมีจำกัดของเขาเนาะพอตอนที่จะผ่าคลอดน้องออกมาใช่ไหมเขาหมอเขาก็ผ่าแล้วแบบไม่รู้อะไรยังไงไม่รู้อะพี่ตามเขาก็ยืนดูแล้วเขาก็อุ้ยลูกลูกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ happy ดีใจครั้งแรกที่ได้ยินเสียงร้องได้ยินเห็นหน้าลูกนะเราก็รู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่เราแบบเฝ้ารอคอยมาแล้วก็แบบเฮ้ยนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจากตัวเราอะแบบเขาอยู่ในท้องเราแล้วเขาก็ออกมามันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยนี่คือลูกของเราอะแล้วก็เขาก็เอาลูกมาให้หอมให้กอดเลยโอ้โหก็ happy มากน้องเพปก็แบบ กลมๆเหมือนลูกพีชส่วนน้องภูมิก็ออกมาแบบโอ้โหปากกว้างมากคือรู้เลยว่าปากได้หมามาแน่ๆแต่น้องเพชรเขาก็จะออกแนวแบบจิ้มลิ้มปากเล็กๆอ้าหมวยอ้าหมวยหน่อยก็คือเขาก็จะได้ป๊าป๊าไปเต็มๆเนื่องจากน้องทั้งสองคนนะคะเป็นเด็กที่ผ่าคลอดเนาะก็จะมีการเข้าตู้องตู้อบใช่ไหมแต่น้องเพฟเนี่ยก็คือจะมีเข้าตู้อบด้วยเพราะตัวเหลืองเนาะเข้าประมาณวันสองวันนะคะแล้วก็กลับบ้านได้ส่วนน้องภูมิเนี่ยก็คือไม่ได้เข้าตู้อบเนาะเพราะว่ากรุ๊ปเลือดตรงกับกรุ๊ปแม่ด้วยหมอบอกว่าเรื่องกรุ๊ปเลือดนี่ก็เกี่ยวด้วยนะคะพอหลังคลอดเสร็จแล้วนะคะพี่ๆพยาบาลเขาก็จะเอามาจุบเข้าเต้าแม่เนาะอย่างที่รู้ๆกันว่าน้ำนมแม่เนี่ยตอนแรกๆคือมีประโยชน์มากๆมีสารอาหารที่ครบถ้วนเลยนะคะมีทั้งโปรไบโอติกจุลินทรีย์สุขภาพสูงนะคะและมีใยอาหารพรีไบโอติกด้วยค่ะ คำถามที่สามกันเลยนะคะหลังผ่าคลอดเป็นยังไงแล้วนานไหมกว่าจะฟื้นตัวและดูแลแผลผ่าคลอดยังไงอันนี้ก็มีแม่ๆถามมาเยอะมากๆเหมือนกันหลังคลอดเลยทันทีนะกอยก็ยังไม่รู้สึกอะไรตอนนั้นเพราะเหมือนยาบล็อกหลังอะไรเงี้ยมันก็ยังเขาเรียกว่าไงยังยังมีอยู่เดี๋ยวก่อนไหมเราก็เลยไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรมากเราก็ลุ้นแหละพอวันรุ่งขึ้นนะคะของอีกวันหนึ่งครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วพี่พยาบาลเนี่ยเขาก็จะมาถอดสายปัสสาวะเราออกใช่ไหมแล้วเขาจะเริ่มให้เราลุกยืนตอนลุกยืนของน้องเพฟก่อนนะตอนลุกยืนของน้องเพฟคือก็ก็ตึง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 มากเลยก้อยก็ลุกยืนขึ้นมาค่อยๆเอาก้นน่ะหมุนแล้วก็ค่อยๆเอาขาลงเตียงอย่างเงี้ยแล้วก็ลุกขึ้นยืนนึกออกป่ะเหมือนเราต้องฝึกค่อยๆลุกนะเราก็กลัวเจ็บแผลแล้วเราก็ประคองแผลเอาไว้โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นหลังคลอดเราจะมีน้ำคาวปลาด้วยใช่ไหมระหว่างทางเดินจากเตียงไปห้องน้ำอ่ะเหมือนเขาจะให้เราอาบน้ำหรืออะไรเนี่ยแหละก้อยก็เดินไประหว่างทางน้ำคาวปลาของก้อยมันพรุดออกมาที่พื้นเลือดแบบกองแล้วตอนคลอดน้องเพแบบญาติมาเยี่ยมเยอะมากแล้วญาติเต็มทั้งห้องเลยอ่ะก้อยอายมากแล้วก็รีบรีบเดินเข้าห้องน้ำจนแบบเอ้ยกูไม่ตึงแผลแล้วหรอแบบลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วพอมาอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จแล้วเริ่มฝึกเดินจริงๆมันก็จะเป็นความรู้สึกที่มันตึงๆมันไม่ได้เจ็บแบบโอ้ยเจ็บเหมือนแบบโอ้ยแผลผ่าตัดอะไรขนาดนั้นมันมีอะไรที่เปลี่ยนไปมันมันต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้วเนาะผ่าคลอดเด็กทั้งคน คำถามต่อไปกันเลยนะคะเขาถามว่าดูแลลูกอย่างไรทำอย่างไรลูกถึงดูอารมณ์ดีและแข็งแรงแบบนี้นะคะน้องเพฟนี่คือแบบซนมากใช่ไหมเห็นที่แบบใน story ใช่ไหมคะบ้านเรานะคะก็คือจะปล่อยลูกเล่นซนตามวัยของเขาเลยแต่ก็คอย save ลูกเสมอนะคะก็จะไม่ได้ห้ามนู่นห้ามนี่เขาเยอะนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีเรื่องของโรคภัยด้วยเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีแล้วก็เป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะการเตรียมภูมิต้านทานของเขาให้พร้อมนะคะยิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะนอกนั้นก็ปล่อยให้เขาเล่นโลดโผนตามวัยของเขาเลยค่ะเนื่องจากกอยนะคะเลือกที่จะคลอดลูกนะคะแบบวิธีการผ่าทั้งสองท้องเลยสิ่งที่กอยและพี่จำเนี่ยต้องเพิ่มเข้ามาใส่ใจเป็นพิเศษก็คือโภชนาการโปรไบโอติกสูงค่ะซึ่งตัวนี้สำคัญมากๆนะคะโดยเฉพาะกับเด็กที่ผ่าคลอดค่ะเพราะล่าสุดนะคะกอยไปอ่านเจอมาว่าเด็กที่ผ่าคลอดเนี่ยเขาจะมีภูมิต้านทานที่น้อยกว่าเด็กที่คลอดธรรมชาตินะคะเพราะเขาจะไม่ได้รับจุลินทรีย์โปรไบโอติกจากช่องคลอดของแม่ตอนที่เขาเกิดนั่นเองนะคะและต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามปีเลยค่ะกว่าภูมิต้านทานของเขาจะกลับมานะคะเท่ากับเด็กที่คลอดธรรมชาติดังนั้นกอยกับพี่จำนะคะคือหาข้อมูลกันวุ่นเลยศึกษามาเยอะมากๆเพื่อที่จะหาสารอาหารตัวนี้ให้น้องเพฟนะคะแล้วก็ได้มาเจอนมสูตรที่เพิ่มจุลินทรีย์โปรไบโอติกค่ะนั่นก็คือ hiq One Plus Super Go Plus C ค่ะ และที่กอยตัดสินใจเลือกแบรนด์นี้นะคะ เพราะกอยไปดูมาว่าเขาเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่แม่ผ่าคลอดตัดสินใจเลือกด้วยค่ะ และสายพันธุ์จุลินทรีย์ที่เขาคัดคัดคัดมาเนี่ยนะคะ เขาก็เลือกมาเฉพาะที่มีงานวิจัยในไทยโดยเฉพาะค่ะ อย่าง B b r e w นะคะ เราก็เลยมั่นใจว่าให้น้องเพฟเนี่ยกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็เสริมด้วยนมตัวนี้เนี่ยจะทำให้น้องแข็งแรงมากๆเลยค่ะ และตัวนี้นะคะเขายังใส่ ดี เอช เอ นะคะมาสูงถึง สี่สิบ มิลลิกรัมต่อแก้วเลยค่ะ และยังมีวิตามิน บี สิบสอง ด้วยนะคะ ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน และการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมองค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรื่องสมองและเรื่องภูมิต้านทานเนี่ยสำคัญมากนะคะ ยิ่งเริ่มดูแลก่อนยิ่งดีกว่าค่ะ อร่อยไหมคะ
ค่ะ
<laughs> ชอบไหมคะ ปัจจุบันนะคะน้องเพฟแข็งแรงมากกอยไม่ต้องกังวลเรื่องภูมิต้านทานเขาเลย แล้วก็ไม่ป่วยบ่อยด้วยนะคะ ตอนนี้ ถ้าเราเริ่มต้นดีในเรื่องภูมิต้านทานแล้วนะคะ เราก็มั่นใจกับการเรียนรู้ของเขาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องกีฬานะคะ หรือกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ เราก็คอย support เสมอเลยค่ะ
<laughs>